เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเท็บ OPPO ฝากกดติดตาม และเลือก และกดที่กระดิ่งและเลือกคำว่าทั้งหมดข้างบน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเท็บ OPPO ไปดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผู้ชมและมินเทป OPPO นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว แอมป์ Ce-anCe นะครับ รุ่น E500Q นะครับนี่ครับ นี่รุ่น E500Q นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมได้ตั้งกล้องกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะครับ ก็ราคาก็ 6,000 ปลายๆนะครับ เรา แกะ ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่ก็ตรงกลางนะครับ โอเค นี่ครับ ข้างในก็ห่อมาดีนะครับนี่ ผมขอ เอาออกมาจากกล่องก่อนนะครับ6 กิโลนะครับ ประมาณ6 กิโลครับ ออกก่อน นี่ครับ มีโฟมกันกระแทกมานะครับ สองข้างเลยนะครับ โอเคแล้วก็ด้านในก็จะมี ใบข้อมูลนะครับ แล้วก็มีฐานรองนะครับเนี่ย ฐานรองแอมนะครับ เดี๋ยวผมแกะพลาสติกออกก่อนนะครับผม นี่ครับ ก็หน้าตาดีอยู่นะครับจะแกะออกมา หนัก หนักครับลำบากนิดนึงครับ โอเค นี่ครับ โอ้ หนักอยู่นะครับ ก็เป็นแอม Ce-anCe นะครับ รุ่น E500Q นะครับ ก็ มีสี channel นะครับ นี่ครับ ก็ว่าก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ เสียงผมอาจจะแหบนิดนึงนะครับตอนนี้ เป็นหวัดนะครับ ก็นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคของเขากันนะครับ เดี๋ยว นะครับ มันมี4 channel นะครับ channel หนึ่งก็ ถ้าเทียบต่อข้างเป็นสตูดิโอนะครับ channel หนึ่ง 500 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ แล้วก็ 750 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ต่อ channel แล้วก็ถ้าเราเอามา bridge นะครับ bridge คือเอาสัญญาณ 2 ช่องมารวมกันนะครับ ก็จะเหลือ2 channel นะครับ ก็จะได้ 8 โอห์มนะครับ ได้ 900 วัตต์นะครับ แล้วก็ 4 โอห์มได้ 1,200 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ 18 นิ้วพอได้นะครับ ก็น้ำหนักก็ 6 กิโลนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ 4 channel เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีสายไฟให้นะครับ สายไฟใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไฟยังไม่พอนะครับ มีพัดลมให้ 2 ตัวนะครับผม มี mono bridge นะครับ stereo parallel นะครับ parallel bridge นะครับสตูดิโอก็ปรับได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องต่อลำโพงนะครับ นี่4 channel นะครับ แล้วก็นี่เป็นช่องสัญญาณเข้านะครับ เป็นแจ็ค XLR นะครับ ฝั่ง input นะครับ เป็นแบบน่าจะเป็นตัวเมียนะครับนี่ ส่วนฝั่ง output ที่เอาสัญญาณไปต่อกับเครื่องอื่นอีกนะครับ ก็เป็นตัวผู้นะครับ ก็มีฟิวส์นะครับ ด้วยนะครับ มีพัดลมให้2ตัวเลยนะครับ ก็สายไฟก็เป็นหัวกลมนะครับ เป็นหัวกลม มีกาวตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าสายไฟก็น่าจะยาวน่าดูนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปด้านหน้านะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การรีวิวแอมแบรนด์ Ce-anCe นะครับ E500Q นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เลื่อนทั้งหมดหน้าด้านบนนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเเท็บ oppo นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม